ปะ
ชุบ
โอ้โหโหลดนาน
สองกระบอกเลยกระบอกเดียว
สองบอก
ฮะ
ครึ่ง
สองก็บอก
สองกระบอก
ครึ่งกระบอก
เตียงนอนอะไรกิน โอ้ งอนอาจารย์ โหอาจารย์ไม่ดูเทคนิคการปั้นเลยอ่ะ
เซอร์ไพรส์
สรุปว่า เจอผี
มา210เหลือ จะเล่นมุมไหนมึงอะ มุมนี้อะ
Enemy agent right here.
แล้วก็มันเล่นมึงไงมุมเนี้ย เอาแล้วเจนติเลยเหรออะไรครับเนี่ย
จะเอางั้นแหละแต่ว่าดีไซน์เพิ่มถ้าเอาแค่นั้นอ่ะ
อะไรครับเนี่ย
ไม่ดึงดูด
<laughs> เปลี่ยนตัวดิ
เออ
งงดิน้อง
เป็นไงล่ะงงเลยรู้สินะผมยังเห็นว่ะ
เช็ค live stream ให้ทีดิจุง
โอ้เป็นรู้ว่า
ใช่ไหม
อะไรนะ
เช็คไลฟ์ในช่องกูให้ทีดิ
ใช่
มึงจะได้ดูด้วย
เออเรื่อง
อ๋อมึงไลฟ์
โอ
แบบ
อยู่เหรอ
เออ้
ด้วย
ไม่เอาแหลกแหลก
มึงจะ
stream ใน Discord
แหลกไม่เอาแหลก
แหลกเหรอมึงเช็คแล้วเหรอ
ไม่รู้แต่ไม่ได้เช็คแต่มันแหลก
โอ้มัน 720p 60p นี่หว่าไอ้เหี้ยเดี๋ยวนะกูปรับอะไรให้มันเป็น1080วะช่างแม่
โอ้
ไม่
งก่อน
ทำไมอาจารย์ไม่ได้ว่าอะไรไม่ใช่เหรอ
แหลกอ่ะ
ช่วงโกหกว่ะ
ไม่แหลก
แต่ไม่ชัดใช่ปะ
มันค่ามันไม่
ไม่ใช่มัน
มัน
เห
ไม่มัน
760
รอถ้าแบบต้องมันเป็น
เพราะ 4K ด้วยวะเปล่า
ลองเลยกูจำไม่ได้ว่ากู setting มาอ่ะ
<laughs> เออเลยสงสัยว่าใครไปถือกล้องเล่นแก
เข้า
แล้วนั่งกิน เลี้ยงเบียร์กันเงี้ยเหรอเลี้ยงเบียร์กัน
โอ้ ย โอ้ทีวีของจริง
ทีวีแน่นอนอยู่แล้ว
เบียร์อย่างเซียน
นี่ความอันนี้คือความมือสั่นเหรอ
อ่ะนี่ไง 1060p แล้วโอ้โห
เรื่องเปิดคลิปเขาก็ฮาแล้วอ่ะเอาจริง
ตอนมึงโดนยิงพอดีแล้วกัน
นี่พีคเมืองที่เท่าไหร่อ่ะ
อ่ะ
ทำไมถึงไม่เล่นแบบว่า ต่อ พีคตั้งเป้าหมายไว้ว่าเป็นอะไรอ่ะ
อือหือ
โอ้ยทำไมมันเจ็บกว่าวะ
เบอร์เลยด้วย โอ้จะปู้ไปเลยเดี๋ยวนี้
โอ้โหเฮียสู้กับลูกซองไอ้เฮีย
เออนี่ตรงเกินไป
มา
เขากำลังสงสัยไงว่าสมมติว่าบ้าน
ปีนได้ไหม ปีนได้ไหม
เราย้ายที่ทำงาน2
ฮัลโหล
วันใช่ปะ มันก็จะไปสร้างที่อื่นที่ใกล้ๆใช่ไหมแล้วบ้านหลังเก่ามันก็จะร้างอ่ะแล้วถ้าคนเข้าใหม่มาจะมีใครไปอยู่บ้านหลังนี้ไหมหรือว่าต้อง
อือหือเกือบแต่เป็นหนูตัวเอง
โอ้โหเฮียไม่ตาย
นี่
โอ้ยไอ้เฮีย
โอ้ พี่คมจริง
เฮียคมเกิน เอามาดิ อ่ะหนึ่งสอง
ในบ้าน20หลังหายอ่ะ
อือหือ
โอ้โห มันคมจริงไอ้ลูกซองเนี่ย
แต่แค่เกาะแตกแล้วอ่ะ
วอร์นิ่งที่เกม
อืม
ถ้าพี่เกมแล้วที่เราเป็นไงอยากเห็นบ้าง
ก็มาเด็กก็มาเด็กก็มาเด็ก
โอ้ยเฮีย reload โอ้โหไอ้สัตว์
โอ้
พี่เกมที่คุมเราเป็นไง
ทำไมกูต้องลาถามมึงเหรอกูยังงงเลยฮะหนึ่งสอง
ดันเลยครั้งนี้ต้องดันเองเหรอนี่ก็มาเดี๋ยวจะให้ดันก็มาก็มาดิก็มาดิ
ตายแล้วพี่ดิวะ
ครับ <laughs>
โอ้
เปลี่ยนปืนบ้าง
เพราะอีกแป๊บหนึ่งพี่อ้ำเข้ามาแน่เลยอะคราวนี้
ได้ เอา
เหี้ย
มึงดึงกูทำไมเนี่ย
ไง พี่เห็นขอบจอน้องไหม
ฟังตรงเหี้ยเลย
ปืนอะไรดีวะ
แต่น้องไปนั่งแปะเองสไลด์
คิดไม่ออกอ่ะ จุงเช็คให้หน่อยดิกระตุกวะ
ใช่นี่ไง
ตกเสมอ
กระตุกเหรอ
ไม่มันก็
ไม่
โอเค
ลื่นเลยตอนนี้กำลังลื่นเลย
ขอบคุณครับ น่าจะเหมือนเดิมแล้ว
มันต้องเหมือนเดิมดิก็มึงใช้สเปคคอมเดิมมึงแค่ล้างเครื่องนี้
ไม่หมายถึงว่า setting ไง ฟังเลยทีนี้จะจัดก่อนที่ไอ้ยอคติกูปะเนี่ย
อ๋อ เข้ามาเดี๋ยวเอ้ยโอ้ยเป็นอย่างนี้เลยเหร้อ
โอ้โอ้โอ เดี๋ยวดิขอเลือกก่อนดิ นี่ดีกว่าเอาไปฆ่ากันคุบ ต้องกระบอกนี้เท่านั้น
นี่อะไรอ่ะ
ต้องกระบอกนี้
มึงวิ่งแมวหนึ่งกูปะล่ะ
ไม่เอากูก็แพ้ดูยิงไปนี่ไหนอะ
จริง ยิงยากเกิน
จะไปจุง
จริง
แต่ดาร์กก็เหมือนไม่ต้องทำอะไรเยอะเนี่ยเพราะมันมองไม่เห็น
อันไหนวะอันนี้เหรอ อ่ะ
เมื่อกี้มันไม่ติดได้ไงวะ
แต่จริงๆดาร์กน้องก็อยากให้เป็น นะดาร์ก
ก็มาดิ แฟลไลท์ไม่เวิร์กว่ะมาดิ
เนี่ยเกมเห็นดาร์กปะ
ก็มาดิ อื้อหือดิ
อุ้ยเฮียเอ้ยไม่ตายสัสที่ลูกซองมันแรงอย่างว่าพีคิปเปอร์ไม่ทำอย่างนี้ในเกมบ้างวะ
ทำแล้วมันได้บางที
ไอ้โหเล่นกับกูได้ทุกทีอ่ะไอ้เหี้ยโกเกิร์เนี่ย
อะไรเนี่ย
โงแกนะ
แต่ว่าของ week นี้ของน้องอาจจะต้อง
อุ้ยทำไมกูเจ็บกว่าวะ
เมียนละ
เป็นแบบนี้แหละส่งถ้าอาจารย์ให้ผ่านเราก็ลุยเต็มที่แล้ว week หน้าเราก็
เฮ้ย
โอ้แบบ
โ
แต่ไลน์ไม่บางทีแม่งคลิปไฟเหี้ยจัด
อ้
อืมใช่นั่นแหละมัน
แต่ถ้ามันดีถ้ามันโดนก็คือมันโดนแบบโอ้ยเละอะ
โดน แต่ถ้ามันโดนก็โดนเลย
นี่มันได้ซื้อสีทองด้วยว่ะเหี้ยโคตรเฟี้ยวเลย มันเป็นไอ้สีแห่งชัยชนะนี่เอง
โอ้ย แฟลชไลน์กูก็ใช้ได้เหมือนกันด้วย
ก็ไม่ให้
กูต้องถอดสโคปออกกูมึงชนะเลย
เฮ้ยทำไมกูเห็นมึงเล่นเวทวะ อะคือ
คือ TNK Stream เหรอว่า TNK Stream เขากลับมาแล้ว
อ้าว อ่ะ
เขากลับมาตรงการ
คอมเมนต์ว่าอะไร
stream อะไรเงี้ย ได้ความหมายแล้วเหรอครับได้ความหมายแล้วเหรอครับ
คอมเมนต์ว่าอะไร
เฮ้ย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 
เอาคำเก่าเอา
แต่คำเก่าระเบิดไปแล้ว
ส่งได้แค่ เลย
คำเก่า
ใจเย็น
ไม่ผิด
เคกูไปแล้วเจอกัน
ลูกซองที่แรงที่สุดในเกม
เออ PK ติดแบบโอ้โห9 damage
ไอ้เหี้ยเจอกัน
ลูกซองที่แรงที่สุดลูกซองที่แรงที่สุดในเกมอะเกมอะไรวะ
เอากู share screen อยู่อ่ะ อ้าว
เดี๋ยวผู้หญิงสปีกก็ไม่
อ้าวกูก็บอกที่แชร์
เอา
ได้กว่า
ไม่ใช่เหรอ
โอเค
โอเคมา
ไหนเนี่ย
จำไม่ได้เหรอ
ไอ้พรุ่งนี้นั่นมาแล้ววะไอ้ที่มันเป็นลีก ที่เป็นลีกของไทย
เฮ้ยของดีเลยดิงั้นน่ะ
เออของดีเลยว่ะแทนเอ็กภาคว่ะ
เฮ้ย reload อีกแล้ว โอ้โหมึงก็ใจเย็นเหลือเกิน
ไป
เป็นมีดฟันแล้วเหรอ
เออกูเผื่อวิ่งไปฟันหลายรอบแล้ว
เอาลูกซองบ้างเดี๋ยว ก็เอาลูกซองไปซัดหน้ามั้ง
ไอ้เหี้ยข้างหน้าเลย
ก็เล่นเกมดีนี้
เกมอะไรกันมาช่วงเนี้ย โอเวอร์เนี่ยโอเวอร์กำลังมา
แต่น้องชอบยาแก้ปวดกิน
เออเห็นโอวันนี้คนไปเล่นเยอะนะ
กำลังมา รอไงภาคใหม่กำลัง
คนเลิกเล่นเยอะเหมือนกัน
ก็จริง
พี่เกมอยากได้ลาวาเขาตอนแรกน้องน้องสิ่งที่น้องทำคือตั้งแต่เลเวล1ไปจนถึง เลเวลที่5เลเวล1มันเหมือนจะเป็นแบบว่า ไกลห่างความเจริญอะพี่เกมแล้วก็ค่อยๆใกล้ใกล้ใกล้ความเจริญจนเลเวล5กลายเป็น จุดดีๆแล้วก็เห็นความ
อย่าประ
เห็นนั่นนู่นนี่แปะย้อนหลังให้นึกถึงเธอแบบเนี้ย แต่ว่าแล้ว แต่ลาวากราวน้องจะเอามาใส่ด้วยกันยังไงให้มัน
อันนี้คือใช้ skill ได้อะ
มันแล้วแต่อยากใช้ก็ใช้ กูเขาตัวก็ใช้ใช้ก็ใช้เอา
จริง
มึงใช้เป็นใช้สารอะไรเหี้ย เอ่ออืมอืม อ้าวโหจะเอาโมเทมบิกมายิงกู
จริง
เอาทำไมเอาสวิตก็ใช้ได้ทำไมใช้ไม่ได้
ไอ้ดูถูกเกิน
ไม่ได้ดูตัวปืนมันดีอยู่แล้ว
ใช่เหรอ
มากูทำให้ดูอ่ะ
อ่า
เดี๋ยวดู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 
โอ้
30 damage นะเนี่ย บิกอะ
แต่กูยิงไม่โดนเลยเนี่ย ไอ้เชี่ยมันดีนี่หว่า แต่มันจะเอา มาสู้มันตีไม่ได้ยังไง
ได้ไงวะ
มันจะเอามาสู้แบบตีได้ยังไง เอาผิดหวังเฮ้ยโทษทีเฮ้ยมันยิงทำไมมันก็ต้องตายเกิดใหม่เนี่ย
ทำเหี้ยอะไร
อ๋อ
แป๊บนึง
ฟูขึ้นมา
โอเค
อ๋อปุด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 
โอ้โห
ไม่ไม่ไม่เราเด็กมาก
เจโมตบิกเลยกูเลยโมตบิกแน่นอนช่วงนี้โดนนี่แน่นี่แน่เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยกระสุนหมดเฮ้ย กูไม่ใช้ skill วะกูลืม
แสดงว่าพี่จะทำ
ไอ้วางโมตบิกไอ้พวกนั้นไม่โดนเลยวะเมื่อกี้
เหี้ยมันปิดเร็วเกินอ่ะกล่าวไม่ถูกเลยนะเมื่อกี้
มา
แต่โมตบิกกูยังเสียเลยนะเว้ยกูชอบลงไปเจอตลอดเลย
ปืนกลนี้เลย
เฮ้ย
โอ้ย
เกือบไม่
ไอ้เหี้ยมึงเอาปืนอะไรเปิดกูก่อนวะ
เป็นไงเจอโมตบิกไหม
ไปไหน
อ๋อมา
ง
หนึ่งั้สอง
นเปิดได้โมตบิกเลยจบได้โมตบิก
โหอย่างนี้เลยเหรอ มึงมองเห็นด้วยเหรอ
เอ้าก็กู
อ๋อมันมีโดนด้วยเหรอ กู
เหมือนโดนกูไม่ไปอยู่ข้างบนน้ำเงิน
ก็ว่ามันมองเห็นกูด้วยเหรอกูยังมองไม่เห็นตัวมึงเลย
ทำเป็น
ไอ้เหี้ยโคตรเลยกูก็ลืมไปแล้วสแกนหัว
ว่าจะเอา layer
อ๋อ
มาซ้อน
ไอ้เหี้ยชัดอัพมันไม่ทำลายโดนด้วยกูคิดว่าทำลายโดนด้วยเหี้ย
แสดงว่าเขาแค่ทำเป็นภาพนิ่ง ให้ไปเผื่อกับคลิปในเกมถูกปะ
โอเค
ไม่เชี่ยเอลสตาร์แปลกๆเดี๋ยว
ไม่โดนเลยเหรอ
เอ้ยซีวีกันไปแล้วเมื่อวานแล้วมันสวิกหน่อย
เฮ้ย
อุ้ยไม่น่าเล่นเลย สรุปเอลสตาร์ยิงไม่โดนเลยนะครับผม
เฮ้ย เออดีเฮียทำไมมันฮิตไฟแปลกๆวะ อ้าวเฮียผิดฟังแล้วตัวที
เขากำลัง ออกแบบว่ามันจะ เข้าใกล้ความเจริญ
อืม
โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วโดน
ในด้าน
เฮ้ย
แล้ว
เฮ้ย
เยี่ยม
สบิก
ปืนรถ
มาสบิกมาสบิก
เฮ้ยแหลกแหลกแหลก
ใช่ ขบวน พอเลิก
ไม่พอเลิกเลย
ชนะแล้วพอแล้ว
เปลี่ยนปืนนะเปลี่ยนปืนแล้วมัน
<laughs> ไอ้ที่ดับเบิลโมสบิกดิทุบโชว์ไปดับเบิลโมสบิกอะ
อ๋อจริงเหรอเดี๋ยวมันจะชนะเด็ก
เออ เออดับเบิลโมสบิก
เอาอะ ดูเราจริงบ้างละ
เที่ยวจริงเลยอ่ะ
เตรียมรับชะตากรรมได้เลยน้อง
ตอนนี้ก็ยิงก่อนเลยดิไม่ขโมยกระสุนอะ
เอาที่จริง
What the fuck โคตรโกง
เพราะว่าเราไม่ต้องไปสนใจของแล้วอ่ะ
คำเตือนการ stream แนะนำให้คุณแชร์อัตรา bitrate 45,000 stream ในการ stream คำเตือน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 
อ่าฮะ
กดตรวจสอบวิดีโอของวิดีโอไม่เหมาะสม
จริงเหรอ อ้าว
คืออะไรวะงง
วิดีโอไม่เหมาะสมเหรอไม่เป็กก็ไม่เหมาะสมเหรอ
ไม่รู้อะแต่นี้คือลื่นอยู่ใช่ไหม
ไม่ได้ดู
What the fuck
ก็ปกติกลับหน้าไปก่อนดิ
ปกติไหมทำไมมันเตือนว่าไม่เหมาะสมกูใช้ bitrate มากเกินไปหรือว่าอะไรอันนี้กูเริ่มไม่รู้แล้ว
ปกติ
ใช้คำหยาบเกินไป
เออ
บ้าไอ้เหี้ย
นี่โดนเลย
เขาไม่มีตรวจคำหยาบ โอ้ยปืนเหี้ยนี่จะยิงโดนปะวะวัดดวงดูมา เฮ้ยไอ้หน้าเหี้ย <coughs> ลองดูปืนนี้มา
จนน้องก็ไม่ค่อยตั้งใจฟังด้วย
แล้วไม่จุด เอามา
แต่น้องมีคลิปย้อนหลังด้วย
โอ้
เออมันไม่ค่อยมีอะไรอ่ะจำได้ว่าแต่นั่งคุยกับพี่อ้ำสองคนไม่ค่อยมีอะไร
โอ้โห
โอ้จริงเกิน
ไอ้เหี้ยทำไมเขาบอกมันยิงแรงไม่ถูกวะ เอามา เฮ้ย reload เหี้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย ขี้ไฟเหี้ยจัดเลย
กูบอกแล้วเหี้ยฮิตไฟ ไอ้สลิงเหี้ยนี่ไม่ใช้ได้ไหม
อ่าได้ได้ได้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
พุ่งไปอย่างรวดเร็ว คุ้ม
เป็นไงฮาวอกช็อตเข้าไป
วันคลิปเข้าไป
เยี่ยมันคลิปเข้ามา นี่วันคลิปเหรอ
เฮ้ยฮิริโร่เยอะ เอา
Case study หรอ
อีวาไม่โดนก็แปลก
มีอ๋อ week ที่แล้วเป็น week case study ก็เลยเอามาเล่าให้ฟังเฉยๆเหรอ เออเอออ๋อนี่ไง week ไหนมีเรียนก็จะเป็นแบบ case and อันนี้เหรอมาเซล
ขอโทษครับ
อันนี้
ไอ้เหี้ยสองสามท่านแรกไม่โดนกูแป้วเลย
ใช่ week ที่ week นี้ week ที่เพิ่งเรียน
เดี๋ยวนะ
week เนี้ย week 9 week ที่อาทิตย์ที่แล้วที่เราเรียนอะ week 8 อาจารย์ถึงเอามาเล่าให้ฟังเฉยๆปะ
โอ๊ยเหี้ย
มามามอบ
แต่
มาดีๆลูกมา
แต่ว่ามันไม่นับว่า
อุ้ย
week 8เพราะเรา
อุ้ย
อุ้ยเกือบเหมือนกันนะ
ตาย กัน
เออ
ไม่น่าเล่นเลย
ว่ะ
ดีนะเป็น
week 7
เฮ้ยพอๆกันอยู่
ไง
เฮ้ยจากไหนวะ กูกำลังดีใจเลยดีเหรอกันเหรอเชียว
เคส เคยเล่นแต่ไทยไม่ผ่านด่านแรกเลย ไม่ได้
พี่ไปไหน
มันยาก
พี่กลับมาก่อนดิ
แบบมันเดายากมันเป็นเดาปฏิกิริยา
โอ้ยโหพี่ปีขึ้นก่อนนะ โหถ้าพี่ปีช้ากว่านี้นะพี่แตกแน่มึง เฮ้ยแต่ว่าน้องก็ใช้ได้อยู่นะ
ไม่ได้ นี้เราได้แล้ววะ
โอ้
เออเขาไม่ได้เติมอะไร
โอ้โหปืนปัก
เฮ้ย ไอ้เฮียมาติ๊บโอ้โหเดี๋ยว สุดยอดจริง
คุยกัน
เวลาเขามีอันนี้เขาเปลี่ยน
น้องก็ใช้ได้เหมือนกันนะ
ตามันต้องเป็นระยะว่ะ
แต่จาฮิตไฟมันเฮียเว้ยกูรู้สึกนะ
ทำไงอ่ะ
นี่ว่าเป็นปืนลูกหลักว่ะ
ปืนอะไรวะปืนอะไรวะ
แล้วก็ customize แล้วก็ไอคอน ใช่
YouTube ยังไม่ได้รับข้อมูลใน stream นี้หากคุณเชื่อว่าการตรวจสอบของเราไม่ถูกต้องโปรด
ใช่ มันทำให้เขาหาง่ายขึ้นอันนี้สะดวก
เดี๋ยวมันจะชนะเด็ก
ไม่รู้ ไม่รู้ว่าคือ
เอาอะ
มันกำลัง installing
พี่ปีช้างก่อนดีนะ อ๋อเสียงเอ้าแล้วทำไมกูมานอนอยู่ที่พื้นเนี่ย
ใช่ข้างหลังเรา
มันโกงกู